สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2559 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนตัวในกรอบแคบตลอดวันทำการ ระหว่าง 1,353 ถึง 1,359 เหรียญ โดยที่ตลาดยังคงรอการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในค่ำคืนนี้ โดยคาดว่าการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นที่ระดับ 175,000 ตำแหน่ง จากข้อมูลเดือนก่อนที่ออกมาเพียง 38,000 ราย ขณะที่อัตราการว่างงานคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดิม 4.7% สู่ระดับ 4.8% ในวันนี้ ค่าเงินดอลลาร์ทรงตัวที่ระดับ 1.1079 ดอลลาร์ต่อยูโร และค่าเงินบาททรงตัวในกรอบ 35.15 ถึง 35.35 บาทต่อดอลลาร์ เน้นย้ำให้นักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด เนื่องจากคืนนี้มีโอกาสที่ราคาทองคำจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูง และได้ติดตามบุตรทองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุตรทองพร Night Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ